ว่าด้วยเรื่องของการเกิดยัดหัวนะครับผมในเกมนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆระวังตัวนะครับก็คือตอนที่เราเลือกจุดเกิดเนี่ยพอเวลาเราเลือกแล้วนะครับให้เรากดตัว บี นะครับผมเพื่อทำการ ดูแผนที่อยู่ตลอดนะครับว่าจุดที่เราไปเกิดเนี่ยมันมีคนมาเกิดทับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีคนเกิดทับเราเนี่ยตอนเราเกิดมาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะต้องโจมตีเลยนั่นเองนะครับลองนึกภาพดูนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะกดเลือกจุดเกิดปุ๊บหยิบน้ำขึ้นมากินหยิบโทรศัพท์มาเล่น Facebook นะครับผมเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนมาเกิดทับเรานะครับแล้วเขาก็ จัดการฆ่าเราเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเรากำลังจะเริ่มเกมเนี่ยผมอยากจะให้มีเพื่อนในตี้อย่างน้อยคนหนึ่งนะครับคอยดูอยู่ตลอดว่าวินาทีสุดท้ายเนี่ยมันมีใครมาเกิดทับเราแบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับเพื่อให้เราแบบจะได้เป็นการบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมีคนมาเกิดทับเราถ้าเผื่อว่าเข้าไปเนี่ยรีบวิ่งหาอาวุธแล้วก็มาสู้เลยนะอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยผมสังเกต player บางคนนะครับก็คือเลือกจุดเกิดเอาไว้แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะครับไม่ดูแบบจอเลยว่ามีใครเกิดทับเราหรือเปล่านะครับเราก็จะโดน ลุมโจมตีแบบเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคของพวก player บางกลุ่มนะครับที่เขาจะไปเกิดทับหัวคนอื่นนะครับแล้วก็พอเวลาเริ่มเกมเนี่ย เขาก็ลุมเลยนั่นเองนะครับ คลิปที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับผมก็คือผมได้มาจาก การเล่นกับคุณบอสนะครับซึ่งเราเนี่ยโดนเกิดทับหัวนะครับแต่ผมก็คอยเตือนเพื่อนว่าเดี๋ยวลงไปรีบแบบ หาอาวุธเลยนะเพราะว่ามันมีคนเกิดทับหัวเราอะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วคลิปเนี่ยผมกะว่าจะลงแบบลงเฉยๆลงให้ดูไปเลยอ่ะแบบไม่ได้มีอะไรแต่ว่าไหนๆแล้วก็ขออธิบายนิดนึงนะกันนะครับผม กรณีคุณผู้ชมโดนเกิดทับหัวนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องทำอย่างเร็วที่สุดเลยก็คือ วิ่งไปหาอาวุธให้ได้นะครับผมแล้วก็หลังจากได้อาวุธแล้วเนี่ยพยายามรวมกลุ่มกับกลุ่มเพื่อนนะครับอย่าแยกสู้เดี่ยวๆนะครับและการเกิดทับหัวเนี่ยมันต้องใช้โชคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโชคอย่างที่หนึ่งก็คือคุณผู้ชมจะเจออาวุธหรือไม่โชคอย่างที่สองก็คือคุณผู้ชมจะเกิดห่างเพื่อนหรือไม่นะครับผมอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการ เกิดยัดหัวนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้อาวุธก็จริงแต่ถ้าหากว่าเราโดนศัตรูลุมสามคนเราก็ตายนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราได้อาวุธและเรายืนอยู่ใกล้เพื่อนนะครับผมตอนนั้นแหละเราค่อยไปลุมสู้ศัตรูนะครับถึงจะได้ผลที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่าเราได้อาวุธมาอย่างที่บอกนะครับผมเราโดนลุมเราก็ตายนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเรามี อาวุธได้อาวุธมาปุ๊บให้พยายามวิ่งไปหาเพื่อนที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับผมแล้วค่อยเริ่มโจมตีนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะให้ดู gameplay นะครับผมเป็นฉากที่ผมโดนเกิดยัดหัวนะครับก็ หลังจากนี้ก็จะให้ดู gameplay กันยาวๆเลยแล้วก็จบคลิปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมมามาดูกันดีกว่าครับ
แต่ถ้าเกิดอยากได้จังหวะทำสร้างจังหวะเพิ่มก็เดี๋ยวผมเล่นทาเคดะ
มีคนมาเกิดกับเราอีกแล้ว
ได้จังหวะเพิ่ม ไม่เป็นไรซาโทก อยู่ไหน
ตรงนี้กองเต็มเลย อาวุธมาสิพี่อาวุธอาวุธเออ
<laughs>
เปิดสองกองนั่นมีแต่มีแต่ Jade
เอ้ยเพื่อนโดนแล้ว
ไหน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  อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
มันลงไปแล้ว
โอ้โหมันเอาตายเลยปะ
ไม่ช้าไป
ทาทาเคดะไอ้นี่ด้วยทาเคดะกด F ด้วย
เฮ้ย เอา
ผมมาลงไปดาบใหญ่มาแล้วบับบับบับ
หมดไหม
อย่าคิดหนีเลยคนหนึ่ง
ต้องผมตัวนึง
โอ้ยผมปาทราย โอ้ทรายไม่โดน
เหลี่ยปืนใหญ่สัตว์เข้าไปคุณมาชุบเลย
แจ๋ว
ไอเด็กเปรตทาเคดะนี่มึงนะ
มันมาอีกแล้วบอสมันมาอีกแล้วตีไหนไม่รู้
ตีเดิม
เอาดิทาเคดะสกิล F อีกเปล่า เอากูลุมมึงก่อนนะ
เออมาดิ
พาทราย กดนี่กัน
คุณมาเมียนติยัง
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคผม ลองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาละ
ตายหนึ่ง
อันติมาละ ใช้เลยแล้วกัน
กูมาเก็บเก็บเก็บนี่เลยเก็บไอ้ดอกไม้แดงเลย
เก็บแล้ว โอเค โอ้ยหายใจไม่ทัน
เฮ้ยบอกูทิ้ง
เพลงซอ